แล้วในในวงการเอ่อ ของคนที่เล่นมีดตอนนี้นะครับเขาพัฒนาเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มตั้งกับ วัสดุนะครับพวกนี้นะครับจะเริ่มใส่วัสดุพวกนี้เข้าไปในมีดนะครับ เป็นการประดับมาครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แทนที่ว่าจะเป็นการทำให้เนี่ยครับแบบว่าเรียบเฉยๆครับจะเป็นการฝังลงไปบ้างครับตัดกรอบนี่บ้างนะครับนี่ส่วนพวกช่างประกอบมีดแบบพวกเรานะครับแล้วก็ฝ่ายที่พัฒนาเหล็กกับพวกโลหะทำมีดนี่เขาก็จะพัฒนาของเขาอะครับ เอ่อจะมีแต่ละรุ่นละรุ่นออกมาให้พวกเรานี่เลือกกันนะครับแต่บางรุ่นก็ดีบ้างบางรุ่นก็ไม่ดีนี่เราก็ต้องเลือกนะครับพวกช่างนะครับแล้วเราก็จะพัฒนาในส่วนนี้กับรูปร่างของมีดนะครับ
ได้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 ข่าวว่า <clears throat> เอ่อการออกแบบใบของพี่ตุ่มนี่มันขึ้นอยู่กับเอ่อต้องที่ด้ามมีดใช่ไหมก่อนแล้วถึงจะเป็นใบได้
ครับเพราะ
เพราะอะไรฮะ
ตรงนี้ครับบางครั้งผมได้วัสดุมาแบบนี้ครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้นี่แล้วก็ เราจะ ถ้าทำใบมีดก่อนนะมันจะใส่ไม่ได้ครับเราจะต้องผ่านี้ก่อนครับแล้วก็วาดรูปตามที่เจ้าของมีดบอกมาก่อนนะครับ ว่าจะเอารูปอะไรได้สั้นยาวได้เท่าไหร่ครับเราต้องทำด้ามก่อนนะครับถ้าทำด้ามมีดแล้วจะเกิดขืนกันเนี่ยครับแบบพวกจุดพวกนี้ก็จะ เนี่ยครับจะไม่สมดุลกันทั้งเล่มมาครับเนี่ยครับถ้าทำใบก่อนผมไม่รู้ว่าจะใส่ด้ามแบบนี้นะครับหรือตรงอย่างนี้ก็ไม่เข้ากันนะครับแต่นี้ถ้าได้ด้ามแล้วเราวาดรูปก่อนนี้จนกระทั่งได้สัดส่วนพอดีครับเนี่ยครับแบบรูปร่างเล่มนี้ครับ เนี่ยครับถึงว่าจะเป็นเรียกเรียกว่ามีดทรงเปอร์เซียแต่ผมใช้เส้นนิ่มๆแบบของไทยเราเข้าไปช่วยครับในจุดพวกนี้ครับที่เกี่ยวกับการออกแบบนี้ถ้าไม่ได้ด้ามแบบนี้มาก่อนนะครับถ้าใบแบบนี้ก็ไม่เข้ากับจุดใหญ่แล้วก็ค่อยเลี้ยวมาแบบอย่างนั้นนะครับถ้าทำใบก่อนเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ใส่เราจึงจะสวยแบบว่าเข้ากับตัวมีดนะครับ เพราะฉะนั้นมีดแต่ละเล่มที่ว่าไม่เหมือนกันเลยก็เพราะอันนี้เองนะครับด้ามนี่จะไม่เหมือนนะครับ ถ้าทำจากพวกไม้เป็นแผ่นเรียบๆอะไรเนี่ยอาจจะเหมือนได้นะครับแต่ถ้าว่าวัสดุประเภทแบบอย่างนี้ครับไม่ไม่ไม่เหมือนกันไปเป็นไปไม่ได้ครับเพราะด้ามมีดนั้นบังคับครับ
แล้ว <clears throat> เอ่อกรณีอย่างนี้ลูกค้านี่เอ่อเป็น เป็นคนนำวัสดุมาหรือว่าทางพี่ตุ่มสามารถจัดหาให้เขาได้ไหม
บางครั้งเขาก็เอามาเองครับบางครั้งก็ แบบเขาไปได้วัสดุแปลกๆมาอย่างนั้นนะครับเขาก็เอามาให้ทำครับ บางครั้งก็ผมก็ทำหาให้เขาอะครับถ้าของที่เขา แบบว่าจะใช้แบบพวกเขาหรือไม้แบบไม่ไม่ใช่ของประหลาดอะไรมากอย่างเงี้ยครับนี่จะมีเอาไว้ให้อย่างนั้นนะครับ
ทีนี้การการที่กำหนดราคาของพี่ตุ่มนะครับ
เอออยู่ที่ค่าแรงนะครับ ค่าแรงงานของพวกผมวันละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็จะคิดออกมาว่าสมมติแบบนี้ครับใบมีดเหล็ก ดี สองนะครับของอเมริกายาวเท่านี้ครับจะแบบนิ้วละร้อยบาทนะครับสมมติว่านิ้วละร้อยบาทผมก็จะคิดเป็นค่าเหล็กนะครับ งาน้ำหนักเท่าไหร่ก็จะคิดเป็นน้ำหนักงาไว้นะครับเป็นเงินเท่าไหร่รวมทั้งหมดนะครับถ้าแบบนี้เราก็คิดบวกกับค่าแรงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับความสวยของมีดว่ามีดจะสวยหรือไม่อะไรผมบอกว่านี่เป็นสิทธิ์ของเจ้าของมีดช่วยกันออกแบบมาครับ
อย่างแต่ละเล่มนี่ <coughs> ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการออกแบบ
เอ่อถ้าเล่มนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าวันพอดีครับ ผมออกแบบสองวันครับที่ว่าที่ขึ้นแบบอันนี้เอาไว้ครับยากตรงนี้มากครับจุดที่โค้งขึ้นไปหนีเส้นแบ่งเส้นตรงนะครับแล้วท้องก็โค้งนี้ตอนนี้ยากตรงที่ใส่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ต้องเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ห้าวันจนกระทั่งเกลี้ยงแบบนี้ครับ ถ้าพวกงานพวกนี้จะกว่าครับ พวกนี้พอจุดที่ใส่จุดที่อะไรพวกนี้ต้องให้สนิทกว่าธรรมดาแล้วใส่หลายตอนนะครับอันนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปร่างมีถ้ายากมากๆพวกผมก็ทำต้องหลายวันกว่าจะเสร็จนะครับ ถ้าเป็นประเภทแบบ อย่างนี้ก็สองวันครับเพราะว่าไม่มีสัดส่วนอะไรยุ่งยากนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ
ลูกค้าที่มา หามีดของพี่ตุ่มเนี่ยนะครับ <coughs> อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ในวงการอะไรแล้วก็มีใครมั่งครับที่ที่มามาติดต่อบ้าง
โอ้มีชั้นผู้ใหญ่ครับต้องเป็นโดยมากก็เพราะผมไม่ได้ไปวางขายนอกบ้านเลยนะครับจะขายแต่ที่บ้านนี่ครับแล้วก็ถ้าจะมาซื้อมีดผมนี่จะไม่มีขายไว้เลยครับผมไม่รู้ว่า ไม่ทราบว่ามือเขาโตเท่าไหร่ครับทีนี้ทำให้เราชั่งน้ำหนักก็ไม่ได้ครับถ้าเราสร้างมาก่อนนะครับตอนนี้ถ้ามาสั่งให้ผมทำนี่ผมจะวัดมือเอาไว้ครับว่ามือโตเท่าไหร่เพราะว่าจะสร้างให้เฉพาะมือเขาเราจะต้อง ทำน้ำหนักในมีดเล่มนั้นให้ตรงกับประเภทมีดที่สร้างนะครับ จึงต้องมาวัดมือก่อนนะครับ
แล้วอย่างกรณีถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆครับไม่สะดวกที่จะมา
นั่นต้องใช้มือข้างที่ถนัดนะครับคว่ำลงบนกระดาษนะครับแล้วใช้ปากกาหรือดินสอขีดให้รอบรอบมือมาถึงข้อมือตรงนี้ครับแล้วผมจะใช้วัดจากช่วงนี้มาถึงตรงนี้เอาครับว่ามือเขาโตเท่าไหร่สมมุติว่าอย่างนี้ครับก็จะ ยาวประมาณ สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งนะครับนี่เป็นมือแบบคนไทยปกติครับทีนี้ถ้ามีต่างประเทศเขาประมาณห้านิ้วห้านิ้วครึ่งที่ยาวเกินไปก็ เกะกะออกไปครับ
อย่างอย่างกรณีลูกค้านะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดต้องการให้ติดต่อพี่ตุ่มอยากจะได้มีดเล่มเนี่ยนะครับ เขาจะต้อง จองก่อนต้องมัดจำต้องอะไรไหมครับแล้วนอกจากว่ากันว่าเอาวาดมือตัวเองมาให้แล้ว
อ๋อไม่ต้องครับมัดจำนี่จะไม่รับเลยนะครับตั้งแต่ปีแรกที่ทำมาแล้วครับแล้วก็ เอ่อเขาจะส่งแบบมานะครับส่งแบบมาให้ผมหรือว่าไม่ไม่ส่งแบบมาก็แล้วแต่นะครับถ้าตกลงให้ผมทำผมหลังจากผมทำเสร็จแล้วครับจะส่งไปให้เขาที่บ้านถ้าเขามาไม่ได้นะครับแล้วก็ให้เขาดูมีดจนเสร็จจนพอใจนะครับจึงจะส่งเงินทั้งมวลทั้งหมดมาให้ครับถ้าเขายังไม่ชอบก็ว่าก็ให้ส่งมีดกลับมาครับไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องอะไรอย่างนั้น
แล้วพี่ตุ่มไม่ไม่กลัวคนเขาจะ เอ่อเอามีดไปเฉยๆนะครับ
ผมไม่ได้ขายมากมายแบบนั้นนะครับได้นิดเดียวครับเดือนหนึ่งก็ ประมาณ เต็มที่ก็สิบเล่มมาครับได้ประมาณเท่านั้นนะครับมีดจึงอยู่ที่โดยมากก็เป็นคนใหญ่คนใหญ่ที่คนรู้จักคุ้นเคยอะครับ ก็พอของมีน้อยก็เลยไม่ได้มีดก็ไม่กระจายออกไปอะครับ
มีเอ่อข้อแนะนำที่พี่ตุ่มอยากจะแนะนำเอ่อคนที่เขาอยากจะมา มีมีดสักเล่มหนึ่งติดตัวไหมครับว่าเอ่อ ควรจะ ดูไปจากอะไรจะเลือกอะไรอะไรอย่างนี้มั้งครับ
อ๋อครับครับหานี่ครับขอบพระคุณครับอันนี้เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีครับสำหรับพวกคนรักมีดหรือชาวมีดนะครับ อันนี้ผมอยากจะพูดมาตั้งนานแล้วครับมันเป็นหัวใจครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราไม่เคยซื้อมีดมาเลยเนี่ยแบบผมนี่โดนก่อนแล้วครับ เคยใช้มีดนี่บางทีผมซื้อมาก็เมื่อยุคก่อนนี่สามสี่ร้อยบาทอะไรอย่างนั้นนะครับรับไปรับมาก็ไม่คมสักทีครับเพราะผมไม่มีความรู้ครับเห็นเป็นรูปร่างมีดสวยก็ชอบใจก็ซื้อแล้วครับที่จริงแล้วก็ผมซื้อมากด้วยนะครับที่จริงเป็นการซื้อผิดเลยครับผมก็ไม่รู้นี่ครับหลังจากผมได้ตำรามาแล้วผมจึงรู้ว่าการซื้อมีดที่ดีนะครับที่ถูกต้องเลยนะครับต้องถามเจ้าของคนที่เขาเป็นเจ้าของมีดที่เราไปซื้อเขาอะครับว่าเหล็กที่เขาทำเนี่ยมีดเนี่ยครับทำด้วยเหล็กเบอร์อะไรยี่ห้ออะไรอะครับ มีโลหะอะไรผสมอยู่บ้างถ้าคนที่สร้างมีดแบบพวกเรานี่นะครับที่สั่งมีดสั่งเหล็กสำเร็จรูปนี้จะต้องระบุให้เขาฟังให้ได้อะครับเพราะอันนี้เป็นหัวใจเลยอะครับแต่นี่ถ้าเราได้เหล็กไม่มีคุณภาพนะครับไม่คุ้มกับราคาที่เราซื้อด้วยนะครับแล้วก็การเก็บทำก็ไม่ได้อะครับ จึงจึงต้องถามก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาถามก็เกี่ยวกับวัสดุนี่แหละครับว่าที่ใช้เนี่ยครับเราจะรู้ว่าเขาใช้เป็นแบบสมมุติว่าทองเหลืองนะครับทองเหลืองแบบนี้นะครับคุณจะใช้ของใครของประเทศอะไรครับถ้าทองเหลืองที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานีคนที่ท่านย้ายไปแล้ว คุณสมพลนะครับท่านบอกกับผมว่า ทองเหลืองที่ดีที่สุดที่เขาใช้ทำงานกันในโลกเรานี่ต้องใช้ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับจริงๆด้วยครับเนี่ยครับเพราะความละเอียดความแน่นเหมือนกับทองคำมากที่สุดเลยครับจะไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไรเลยผมก็ลองใช้นั่นครับนั่นต้องขอบคุณท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับที่ผมได้ใช้วัสดุที่ถูกต้องเนี่ยครับท่านสอนไว้ครับ
นอกจากเรารู้เหล็กรู้ วัสดุแล้วนี่ เราต้องเลือกอะไรครับที่
เออผมคิดว่าเรื่องแบบเอาไปใช้งานนี่เจ้าของมีดนี่จะต้อง บอกกับช่างหรือคนที่เราจะไปซื้อนะครับเราต้องคุยกับเขาด้วยครับถามว่า ช่างที่เราไปซื้อนี่เขาจะรู้เรื่องของมีดประเภทที่ เราจะใช้นี่ไหมครับถ้าเขาแบบว่าเหมือนกับว่าเราไปบอกเขามีดแร่อย่างเงี้ยครับเกิดเขาสร้างเป็นมีดเดินป่าหรือมีดเพื่อการกีฬาอย่างนี้ การหั่นการเฉือนเนี่ยครับจะไม่ได้แล้วครับ ตั้งแต่การวางข้อมือเลยการวางอะไรเลยครับอันนี้ต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่า งานพวกนี้งานพวกที่ว่าเราจะมาแยกใช้มีดนี่เป็นการเล่นมีดรุ่นใหม่กันจริงๆเลยครับธรรมดาเราจะมีแต่มีดพื้นบ้านมีด ที่เรียกว่ามีดป่าตาลมีดเหน็บมีดชายธงนั่นประเภทเดียวครับ นี่เป็นงานที่ว่าเหมือนกับงานตลาดสากลพวกของตะวันตกบ้างของ ทางประเทศญี่ปุ่นบ้างอะไรเขาเข้ามาไงครับเป็นการเปิด รับมีดนะครับรับแบบแนวมีดการสร้างมีดรูปแบบมีดการใช้งานของมีดให้กว้างขึ้นนะครับจากที่เราเคยใช้มีดปาดตาลมีดในพื้นบ้านแบบเดียวครับจึงเกิดมาเป็นงานพวกนี้แหละครับ
ทีนี้ส่วนต่างๆของมีดนะครับที่ที่เอ่อตั้งแต่
ครับ
เอ่อยุคยุคก่อนจนถึงปัจจุบันที่เขามีร่องมือมีมีแก่นมีอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรครับ
เออแต่ละอย่างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ จุดพวก แบบว่าอันนี้นะครับช่วงปลายมีดบนสันมีดนี่นะครับเขาปาดให้เรียวแหลมไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปาดจุดนี้ไปเพื่อมีดอันนี้เขาจะระบุมาเพื่อเป็นการกีฬาการล่าสัตว์หรือพวกแคมปิ้งนี่จะต้องเกี่ยวกับการงัดได้ด้วยครับการงัดการแทงครับพอปาดจุดนี้มาช่วยในการแทงให้การเสียดสีกับวัสดุที่แทงน้อยลงนะครับแล้วเขาจะเน้นจุดความแข็งแรงของปลายโดยยก คมขึ้นตรงนี้ให้สูงให้หนาขึ้นไงครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าระบุว่าเป็นแบบนี้นะครับปลายนี้ประโยชน์นะครับแล้วก็ส่วนจุดนี้นะครับจุดที่เขาเว้าเข้าไปมั่งหรือเขาเรียกว่าบ่ามีดนะครับ ช่วยในการกันตอนที่เรารับมีดนะครับไม่ให้เลยมาถึงจุดนี้ไม่งั้นจะกระแทกมาถึงจุดนี้ทำให้บินให้เสียให้หายนะครับแล้วการที่ช่างประกอบคอมีดทำคมมาถึงนี้นี่จะลดความแข็งแรงของส่วนนี้ไปด้วยอะครับ จึงต้องเกิดจุดนี้ขึ้นมาเพื่อส่งคอมีดขึ้นไปอะครับเน้นความแข็งแรงจุดนี้ด้วยเพราะตรงนี้เราจะต้องปาดกันให้เล็กอะครับเพื่อจะได้ใส่อันนี้ได้ครับจุดนี้จึงต้องทำให้แข็งแรงต้องหนาเข้าไว้ครับเพื่อจะได้มาสัมพันธ์กับกันที่มายึดกับท้ายนะครับแล้วก็ต่อมาก็หมายถึงว่าที่จุดที่ทองตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าที่กันนิ้ว ครับกันนิ้วหรือกาดอะไรที่ป้องกันนะครับหมายถึงว่าไม่ให้นิ้วเราเลื่อนไปโดยไม่ได้ตั้งใจขณะใช้งานครับจะทำให้มือไปบาดตรงนี้ได้ครับจะไม่ เพราะที่เขาสร้างแบบนี้นะครับจะต้องเกี่ยวกับตัวใบมีดตัวด้ามมีดด้วยครับถ้าเป็นมีดประเภทนี้ก็จะไม่มีครับ เนี่ยครับจะไม่มีจุดที่กันนิ้วออกมาจะราบเรียบมาครับเพราะมีดประเภทนี้จะเหมาะสำหรับการพกหรือก่อนเมื่อก่อนนี้เขาจะใช้มีดนี้ที่บริษัทกรีนริเวอร์ครับต้นแบบครั้งแรกจะใช้เกี่ยวกับการล่าสัตว์นะครับที่สมัยบุกเบิกอเมริกานะครับจะมีเล่มนี้เป็นมาตรฐานเล่มแรกก่อนนะครับจะใช้งานคุมไปหมดเลยครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็เหมือนกับแบบนี้ครับ เนี่ยครับเราจะใช้จุดนี้ขึ้นมาแทนตรงนี้เลยครับเนี่ยครับเราจะแทนตัวนี้ โดยใช้ใบมีดนะครับก็เป็นวิธีสร้างมีดอีกชนิดหนึ่งสำหรับมีดประเภทปาดหั่นให้ได้ดีๆครับเพราะจุดนี้จะได้ ไม่ไปค้ำกับพื้นนะครับจุดประสงค์เพราะเราจะใช้งานในบ้านในอะไรนี้ครับการจับก็จะเป็นในรูปนี้ ครับหมายถึงการกรีดการอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้กว้างจะได้ไม่ไปติดนี่จะใช้งานคนละแบบนะครับ แบบนี้จะใช้งานแบบในบ้านเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นมีดพกติดตัว พูดง่ายๆจะเรียกว่าสารพัดประโยชน์ก็ได้ครับจะใช้ขนาดนี้ก็พอนะครับ เนี่ยครับในลักษณะพวกนี้มีดแลมีดอะไรนี่ตัวนี้ที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีที่กันนิ้วเลยอะไรเลยเพราะตัวนี้จะช่วยอะครับ จุดนี้สองจุดที่จะอยู่ตรงนี้ครับพอเรากำแล้วมีดนี่ก็มือเราก็ไม่ขยับไปไหนเลยไงครับตรงจุดนี้ก็ไม่ต้องนะครับ
บางบางคนมีมีดแล้วนะครับพอพอได้มาวันแรกๆก็จะคมพอหลังจากเข้าไปใช้งานไปแล้วเนี่ยมีดก็จะมีเอ่อการ สึกหรอบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า จะรับยังไงไม่ให้ไอ้ผิวใบเนี่ยเสียแล้วก็เกิดความคมเหมือนกับที่วันแรกที่ซื้อมา
มัน มีดที่ซื้อนี่มันมีมีดชุบสแตนเลสกับไม่ชุบนะครับถ้ามีดชุบสแตนเลสนี่หลังจากเราใช้เป็นริ้วรอยแล้วก็จะแก้ไม่หายครับ พอจะเป็นเนื้อเหมือนกับเขาเคลือบเอาไว้ครับแล้วก็จะมันมีสแตนเลสที่ใช้เบอร์ สี่ ซี ศูนย์ ซี นี่ก็จะไม่หายครับถ้าเป็นริ้วเป็นรอยนะครับพอขัดแล้วจะไม่กลับคืนนะครับเนื่องจากคุณภาพของเนื้อเหล็กนะครับ ถ้าเขาจึงเกิดมาเนื้อเหล็กอย่างชนิดต่างๆที่ให้เราเลือกใช้ครับ ประเภทนี้นะครับถ้าประเภท ดี สอง เนี่ยครับจะไม่มีอาการแบบที่ว่านะครับหมายถึงว่าพอใช้แล้วความแวววาวก็จะอยู่เท่าเก่าครับมันจะรักษาความแวววาวเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ความคมทนนี่จะรักษาไว้ได้ดีกว่าธรรมดาครับ การที่รับนี่ความคมจากวันแรกถ้าใช้เป็นที่ว่าประเภทของเหล็กนี่นะครับ จะใช้ต้องกับคมวันแรกนี่วันที่เราใช้ถึงใบเรียวเล็กนิดเดียวจะต้องคมเท่ากันครับนี่จึงเกิดสูตรเหล็กของแต่ละประเภทออกมาที่ช่างเหล็กเขาพัฒนาให้ครับ ถ้า เออมันไม่ได้เนื้อเหล็กไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วการที่คมมีดนี่ก็จะไม่ได้ครับ ที่เขาจะมีการวัดไว้เลยครับว่าใบเหล็กอันนี้แข็งเท่าไหร่เขาเรียกว่าล็อกเวลครับว่าแข็งความแข็งเท่าไหร่เท่าไหร่ครับถ้ามีดนี่เขาจะใช้ตั้งกับ สี่สิบแปดไม่เกินหกสิบมาครับทีนี้ความแข็งพวกนี้เขาจะมีเครื่องวัดกันหรือว่าถ้าเหล็กมาตรฐานนี่ครับเขาจะระบุมาเลยครับจากบริษัทนะครับว่าความแข็งเท่านี้เท่านี้เขาไม่ต้องไปยุ่งด้วยเลยครับ
ทีนี้ไอ้ลักษณะใบนะครับเอ่อแต่ละอย่างเนี่ยกับการรับอย่างอย่างอย่างมีดโค้งมันเทียวอย่างเงี้ยนะครับเราเราจะรับรับยังไง
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นมีด hunter ธรรมดาหรือซามูไรจะเราจะรับยังไงท่าที่จะเราจะรับมันนะครับ
เออเขาจะแบ่งคมมีดเอาไว้ครับถ้ามีดประเภทนี้นะครับเขาจะรับลงมาทิ้งทิ้งตัวมีดมาทั้งคมนี่เลยครับจะรับนอนแบบนี้เลยครับเพื่อให้คมสุดท้ายนี่โดนหินนะนะครับแล้วก็ถ้ามีดเขาตั้งคมไว้ประเภทอีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงพวกนี้ครับจะเป็นคมสองชั้นนะครับคมล่างสุดเนี่ยครับหมายถึงว่าถ้าพวกนี้เขาจะไม่นอนใบมีดถ้าไปนอนใบมีดเสียหายหมดเลยครับถ้านอนแบบนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าแบบแบบใบนี้นี่ต้องนอนได้ครับถ้าอันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้เพราะเขาเว้าทองโค้งไปแล้วเขาหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปรับให้เตี้ยลงไปหรือบางลงไปอีกจะรับเฉพาะตรงตรงนี้จะทำเหมือนหัวลูกธนูเลยครับจะรับตะแคงประมาณ สี่สิบหรือสามสิบห้าองศาพอครับจะรับแค่เฉพาะจุดคมมีดข้างล่างนี้นิดเดียวครับไม่ต้องรับข้างบนนะครับ แล้วปลายมีดนี่ที่รับนี่เขาจะยกขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับจะยกอย่างนี้ครับใช้กรีดเอาครับไม่ได้ผลักออกไปแบบนี้ถ้ามีดทองโค้งถ้าเราผลักออกไปเฉยๆนี่จะแหว่งหมดเลยครับ ทองมีดนี่จะหายเข้ามาครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเหมือนกับเราจะต้องรับแบบ ให้โค้งตามมาครับไม่งั้นท้องหายครับมันเป็นการสึกลงไปแล้วก็ความคมไม่ได้เลยครับ พอเรารับตรงละมุมตรงนี้เองแหละครับที่จะไปกดกับหินนะครับ จึงไม่ได้ครับ
ถ้ากรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเอ่อมีคนอยากต้องการความรู้เพิ่มเติมในพี่ตุ่ม ยินดีจะให้เป็นคำปรึกษากับเอ่อคนในวงการมีดไหมครับ
โอ้โหบอกยินดีเลยครับเพราะว่าผมอยากจะให้วงการมีดนี่นะครับคนตั้งเยอะในประเทศเราอะครับแล้วก็งานพวกนี้นี่เราเพียงจะใช้กำลังเรากับแบบความตั้งใจอะครับไม่ต้องใช้ทุนแบบว่า ต้องเป็นหลายๆหมื่นบาทหรืออะไรครับเรามีแค่ตะไบอะครับแล้วก็ ก่อนอื่นควรจะศึกษาเรื่องเหล็กบ้างนะครับเพื่อเราจะได้ งานที่เราทำเนี่ยนะครับจะได้มีคุณภาพทัดเทียมกับเขาอะครับแต่ในยุคนี้ผมคิดว่า การจะสร้างมีดสร้างอะไรนี่นะครับความสะดวกนี่เราจะพอจะหาซื้อโลหะพวกนี้ในท้องตลาดได้บ้างบางอย่างนะครับ ที่ว่าบางชนิดดีๆหน่อยนะครับเราพอจะเลือกพอจะเอามาทำได้ครับถึงว่าอยากให้ช่างมีดเกิดขึ้นมากๆเพื่อเราไปซื้อต่างประเทศก็แพงนะครับแล้วก็ หมายถึงว่าเรามาใช้ในประเทศเรานี่มันไม่ค่อยได้ผลครับเพราะเขาทั้งเนื้อเหล็กการออกแบบทั้งวัสดุนี่เขาสร้างไว้สำหรับพวกเขาอะครับทีนี้เรามาใช้ในเมืองเรานี่ก็จึงเกิดเราได้แต่รูปร่างกันมาครับ ทีนี้ถ้าเราช่วยกันแล้วเรารู้กันเยอะๆอย่างนี้เราจะเราจะได้ร่ำเรียนมาจากพวกเขาเรามาสร้างกันในไทยเรามาใช้วัสดุในบ้านเราเนี่ยครับเราจะได้ใช้มีดได้ตั้งหลายแบบแล้วก็ราคาก็จะได้ลดลงเยอะๆครับ
พี่พี่ตุ่มมีอะไรจะฝากกับเอ่อทางผู้สนใจเรื่องมีดไหมครับที่เอ่อ ก่อนที่ที่เราจะจากกันไป
<laughs> ครับแบบเรื่องมีดนี่นะครับก็ มันเป็น ทั้งเพื่อนนะครับเป็นอาวุธได้ด้วยเพื่อนด้วยเป็นศิลปวัตถุที่เราจะเก็บสะสมได้ด้วยครับเอ่อจะมีคุณค่าในตัวเองเลยนะครับผมบอกว่า อย่างน้อยอยากถ้าใครมีไว้บ้างหรือเก็บไว้บ้างนะครับอยากให้ทนุถนอมเขาบ้างครับ นานๆครั้งมองก็มันก็ยังดีนะครับสำหรับที่เล่นมีดเพราะ ทั้งใช้ประโยชน์ได้ด้วยครับแล้วก็ หมายถึงว่าเก็บทำให้ความเพลิดเพลินสำหรับเราชาวมีดเราจะชอบกันในแนวนั้นนะครับแล้วก็การสร้างซื้อมีดเนี่ยครับอยากจะให้ทุกคน เอ่อซื้อให้ถูกต้องนะครับหมายถึงว่าจะได้ไม่ซื้อผิดซื้อลองถูกแบบผมที่เคยมางั้นนะครับควรถามว่าใช้เหล็กอะไรเบอร์อะไรผลิตโดยบริษัทอะไรนะครับ แล้วก็ช่างที่ทำมีดนี่ อย่างน้อยควรเน้นไว้สักห้าปีขึ้นไปก็ยังดีครับอย่างถ้าว่าเราเล่นมีดแบบ ต้องการดีๆหน่อยนะครับถ้าช่างผ่านงานมาประมาณห้าปีนี่จะใช้ได้นะครับ ครับ
ครับผม